เฮ้ย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะกำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก็ งั้นดูนี่เลย Crystal Shop ร้านเติม Robux เลยสุดคุ้ม ไม่ได้มีดีแค่เติม Robux แต่ยังมีบริการซื้อผล game pass แล้วก็เพชรในแบบ All Star นอกจากนั้นยังมีระบบการขาย ไอ ดี เกม และเมื่อสะสมยอดซื้อครบ ห้าร้อย บาท สามารถรับตั๋วสุ่มรางวัลฟรีไปเลย ทางร้านครับมีทั้งเพจ Facebook ครับสำหรับใครที่เติมบนเว็บไม่เป็นนะผม แต่ว่าใครที่เติมบนเว็บได้เนี่ย แล้วเติมจนครบ ห้าร้อย นะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีไปเลย สามารถเข้ามาเติมกันได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เติมเยอะมีสิทธิ์เยอะนะจ๊ะ เอาละครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเกม Roblox ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผม แกนพีทับอยู่ในอัปเดตสามแล้วนะครับผมคุณผู้ชม โอ้โห ก็มาเช้าลงไปแล้วคลิปนึงนะครับ หลังจากที่ลงไปคลิปไปคุณผู้ชมเห็นอะไรตัวผมเปลี่ยนเปลี่ยนไปไหมมีอะไรใหม่ๆไหม ดูข้างล่างครับข้างล่างนี่อะไรอะไรนี่อะไรอะไรอะไรแล้วก็นี่อะไร อะไรเนี่ย ผลกุระกุระงั้นเหรอ ว้าว โห อัปเดตใหม่ได้ผลกุระกุระแล้วเหรอ ถามว่าผมหาเจอใช่ไหม ตอบเลยว่าไม่ใช่นะครับ ผมไปซื้อมานะครับคุณผู้ชม ในราคาที่แบบ คือถ้าคุณผู้ชมว่าผลฟีนิกซ์ที่ผมซื้อครั้งที่แล้วแพงแล้วใช่ปะคือกูซื้อผลนี้มา สองพัน บาทคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับผม สองพัน บาทครับผม ใช่แล้ว ผลกุระผลนี้นะครับ ราคา สองพัน บาทนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันขายวันแรกด้วยนะครับคุณผู้ชมราคามันก็เลยแพงนะครับผม ซึ่งผมซื้อมา สองพัน บาทจริงๆคุณผู้ชม โอเค เอ้ยเอาจริงๆนี่ผลรูปมันสวยมากเลยนะ มันเหมือนเอากระจกแบบแตกๆมาต่อกันนะคุณผู้ชม เออ ผมจะขึ้นรูปผลปีศาจให้ดูนะครับ พูดแล้วก็เศร้านะครับ สองพัน บาทเว้ย คือว่าผลฟีนิกซ์นี่แพงนะครับ แต่ผลนี้เป็นแค่แบบ legendary นะครับคุณผู้ชม ฟีนิกซ์นี่เป็น mythic นะครับ อืม ผมรีก็เพราะว่าฟีนิกซ์มันกากก็แหละคุณผู้ชมครับ รู้สึกว่าผลนี้มันก็ดีกว่าจริงแหละ ถึงมันจะแพงก็เถอะ ก็ถ้าลืมเรื่องราคาไปได้ก็ก็โอเคนะครับ มันก็ดีกว่าฟีนิกซ์อะเนาะ ฟีนิกซ์แม่งกากเว้ย จริงๆคุณผู้ชม ฟีนิกซ์แม่งกากมากครับ <laughs> ผลที่ฟาร์มได้กากมากคุณผู้ชม ฟีนิกซ์อะแนะนำเลยอย่าฟาร์มฟีนิกซ์ ก็ถ้าใครอยากได้นะครับ ผลนี้ก็ อืมรอรอรอราคามันลงเนาะ ตอนนี้มันก็แพงอยู่เนาะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากได้จริงๆก็หานะเลยครับ หาไม่ได้ก็ซื้อนะ อืมถ้ารีบก็เหมือนผมก็สองพันนะครับ แบงค์พันสองใบอะแบงค์สีเทาสองใบอะเออ กินข้าวประมาณแบบเท่าไหร่อะสองร้อยจานอะครับ เออ อ่ะ จานละยี่สิบเนี้ยสองร้อยจาน จานละแบบ อ่า จานละสามสิบก็ประมาณประมาณสักร้อยถึงปะวะ จานละสามสิบก็ประมาณสัก ประมาณสักหกสิบจานอะเออ มาหกสิบจานนะครับคุณผู้ชมสองพันเนี่ยโหแบบหกสิบหกสิบโอ้โหเป็นเป็นเดือนนะกินได้เป็นเดือนนะคุณผู้ชม โอเคโอเคไม่บ่นละเดี๋ยวเราจะมารีวิว skill กันนะครับ skill นะผมมีทั้งหมด ห้า skill กันด้วยกันนะครับคุณผู้ชมมี E R Z X แล้วก็ C นะครับ skill นี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มามาเรา skill แรกกันเลย skill แรก Shock Punch นะครับ skill นี้เนี่ยเป็นหมัดแบบโอ๊ยโอ๊ย หมัดสั่นสะเทือนนะครับผมดูโป้งนะครับประมาณนี้ damage ก็ถือว่าแรงพอตัวเลยนะครับคุณผู้ชม ผมจะดูให้ดู stat ที่ผมอัพไปนะครับผม ผมอัพดีฟุตที่สี่ร้อยนะครับคุณผู้ชม ก็นี่นี่ตอนชาร์จเท่มากมือโคตรสวย ตุบโว้ โคตรสวยคุณผู้ชม skill ต่อไปครับผม Head Crusher ไม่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 ต้อง skill นี้ก่อน skill Come at me อันนี้เดี๋ยวผมขอเอาตัวเดียวครับเพราะมัน skill เหมือนคล้ายๆ skill counter นะครับคุณผู้ชมแบบ skill จับแล้วแบบสสวนนะเออ ครับให้เอ้ามันต้องเป็น bot ที่ใช้หมัดสิ bot อย่างนี้มันทำยาก เนี่ยเห็นปะพอมันตีมาปุ๊บเราก็จะ warp ไปครับถ้ากด skill R นะครับคุณผู้ชม พอมันตีเราปุ๊บเราจะ warp ไปทุบหัวมันทันทีเลยเว้ยเป็น skill แบบเอาไว้สวนนะคุณผู้ชม skill นี้นะครับเอาไว้ พี วี พี ค่อนข้างดีเลย skill แบบนี้นะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่จริงๆ skill มันก็แบบไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมมันแบบไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์หวือหวาอะไรนะครับ โอ้ยโอ้ยเนี่ยแต่มันอยู่ได้ไม่นานนะครับนอกจากจะว่าดีดี skill ต่อไปเลย Head Crusher skill นี้นะครับผมแล้วเข้าไปใกล้แล้วก็จะพุ่งจับปุ๊บแล้วก็อื้อนี่นี่นี่ ตุบ ตุบแล้วก็เหยียบเหยียบซ้ำอีกนี่ ดูโอ้ย มันจะเป็น combo แบบนี้เลยนะครับผมแบบ combo เองเลยนะ ไอ้นี่ เอาใช่ไหม ไม่ยิงมาชิบหายผมกด skill R ว่าวเลย ดูครับเดี๋ยวดู Head Crusher ใหม่นะคุณผู้ชม อ่าไม่โดนต้องแบบใกล้ๆด้วยนะครับคือถ้าไกลเกินไม่โดนนะเฮ้ย อะไรวะต้องแพง skill แบบเป็นระยะใกล้หมดเลยไม่มี skill แบบยิงไกลๆเลยเก็บไม้ก่อนช่วงนี้ไม้ขาดแคลน โอ้ยโอ้ยโดนขัด skill ได้ด้วย เออมา สวับทุบหัวนี่ ต่อไปครับผมเป็น skill Blast Cluster นะครับ เป็น skill วงกว้างครับอันนี้สองมือกำแล้วก็ทุบลงพื้นนี่ damage ค่อนข้างแรงพอสมควร เอาจริง combo ได้ค่อนข้างดีนะครับผม skill ผลกุระเนี่ย ข้างบนนั่นอะไร อยากโดนใช่ไหม เอ้ยโอ้โหผมจะจับมันทุบซะหน่อย กูจะจับมึงทุบมึงก็หนีกูเหรอ ที่เห็นบอทพวกนี้ตายง่ายเพราะว่าผมอัพผลปีศาจมาเยอะนะครับผมคุณผู้ชม อ๋อจริงๆสองพันบาทนี่ก็แบบไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวราคามันก็คงจะลงแล้วแหละอาจจะเหลือสักอ่าห้าร้อยหกร้อยประมาณนั้นนะครับผม แต่มันก็ดีกว่าฟีนิกซ์ตรงนี้แหละตรงสามารถฟาร์มแบบสะดวกกว่านะครับ โอ๊ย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  ยังไม่ดีแน่โดนเข้าไป เออตายให้หมด skill ต่อไปครับ skill ultimate ซีเวคุณผู้ชมจับตาดู skill นี้ให้ดีนะมันสวยมากเลยเว้ย เป็นการทุบเรียกสึนามินะครับผมดูดู ปุ๊บทุบสองข้างเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสึนามิมา สึนามิอยู่ไหนอยู่ไหนมายังมายังนี่คุณผู้ชมดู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 ความสวยของสึนามิครับ ปุ๊บชนกันตุ้มเกิดระเบิด มหัตภัยสึนามิ ทำลายล้างครับผมตายห่ากันหมดคุณผู้ชมโอ้ คือแบบอลังการสุดๆอะ เออข้างบนก็จะลงมา จริงๆผมคิดว่าถ้าใช้แบบคู่กับอาวุธของหนวดขาวครับไอบีเซนโตเนี่ยมันน่าจะแบบดีกว่านี้นะ ทุบเข้าให้อ่ะ อย่าเข้ามานะเราโหดนะนาย เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงความแบบความสวยงามนี่แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ คือมันไม่ค่อยมี skill แบบที่มันแบบโชว์ความสวยเนาะมันเป็น skill ที่เน้นแบบพลังอลังการมากกว่าคุณผู้ชมเพราะเป็นผลกุระเนาะมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วตามในเรื่องอ่ะมันผลสั่นสะเทือนอ่ะคุณผู้ชม มันเน้นความสั่นเว้ยผมคิดว่า พี วี พี น่าจะแบบโอเคอยู่นะแบบดีเลยอ่ะ แต่ติดอย่างเดียวที่จะอะไรอะไรอะระยะมันไกลแล้วผม ถ้าใช้คู่กับอาวุธนี่น่าจะโอ้โหแป๊บหนึ่ง ถ้าใช้คู่กับอาวุธนี่จะดีนะครับคุณผู้ชม แต่แบบ คือมันดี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 แต่พูดถึงเรื่องราคานี่แบบอือหือแพงจริง เมื่อเช้าผมไปประมูลเว้ยผมจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าผมเนี่ยไปประมูลมาแรกผมลงสองพันเว้ยแม่ง มีคนมาแย่งผมเว้ย แม่งเสนอสามพันผมเลยต้องไปซื้อกับคนอื่นแทนนะครับผมผมก็เลยซื้อมาสองพันดีนะผมไม่แข่งไว้ไม่งั้นกูนี่น่าจะหมดเยอะกว่านี้ ตังค์นี้ไม่ค่อยจะมีอยู่ สึนามิมาแล้วครับ ดูสวยมากเลยคุณผู้ชมสึนามิอ่ะ ซัดตู้มระเบิด สึนามินี่สวยมากครับผม โหแล้วแบบสั่นสั่นแบบคือสั่นเลยอ่ะ เฮ้ยผมแบบอยากลองตามในเรื่องอ่ะคุณผู้ชม แบบลองเอาผลน้ำแข็งมาแช่อะไรเงี้ยไม่รู้จะได้หรือเปล่า <laughs> อาจจะได้ก็ได้นะเว้ยคุณผู้ชมเอาผลน้ำแข็งมาแช่แข็งสึนามิเนี่ย เฮ้ยผมว่ามีสิทธิ์ได้นะเว้ย หรือเปล่าวะ คุณผู้ชมคิดว่าได้ไหม เอื้อ เออแล้วก็ประโยชน์อีกอย่างนะครับก็คือสามารถใช้ หาไม้ได้ดีมากนี่นี่ทำลายไม้ได้ดี บอกเลยแบบเป็นของที่จะหาไม้โคตรดี จริงผมคิดว่าแบบใช้คู่กับอาวุธน่าจะดีกว่านะครับไม่ควรแบบอัพผลปีศาจอย่างเดียวนะควรแบบใช้คู่กับอาวุธประสานไปด้วยนะครับ คงมีอาวุธสักชิ้นหนึ่งอะถ้าใช้กับผลปีศาจอย่างเดียวนี่น่าจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ โอ๊ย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  มาอ่านมาตีฉันงั้นเหรอ อย่าเข้าใกล้กูทุบหัว เอ้ยแล้วตอนที่เราใช้ skill ทุบเนี่ยคุณผู้ชมรู้สึกว่าเราจะไม่โดน damage จากใครด้วยนะครับ นี่พอเราหมดปุ๊บเราก็โดนทันทีเลย เออนี่ อันนี้อยากโดนเคาน์เตอร์ใช่ไหม โอ้โหไม่ มันช้าอยู่เรายิงเคาน์เตอร์ไม่ทัน มาคือสึนามิจัดมาอีก cooldown ค่อนข้างเร็วนะครับผม skill ultimate มาแล้วมาแล้ว ว้าว คือแม่งสวยจริงคุณผู้ชมปะทะกัน บึ๊บโอ้โห โอ้โห ยังสวย โอ้ สองพันบาทกับการที่เราจะได้ใช้แบบผลกุระกุระเป็นคนแรกๆในไทยนะครับผมไม่รู้ว่าเรารีวิวคนแรกในไทยหรือเปล่านะครับแต่ของต่างประเทศนี่มีคนรีวิวไปแล้วนะ แต่คนไทยผมไม่แน่ใจว่าผมเป็นคนแรกในไทยหรือเปล่าแต่แบบโอ้โหคือสวยขนาดนี้แบบงามตางามใจนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับก็ สองพัน บาท <laughs> ช่วยให้กำลังใจคนแบบว่ามันเอ้ยมันดีมากพี่แบบแนะนำ trick กูมาก็ได้กับ สองพัน บาทกูนะครับ รู้สึกว่าผมแดกมานี่จะดีกว่าด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันผมแบบเพิ่งได้มาผมยังใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ใครแบบใช้เป็นแล้วนะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าผมควร combo ประมาณไหนนะครับคุณผู้ชมทำให้แบบผลกุระผมนี่มันโกงนะครับ โอเคเอาว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณสาวคีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you again later.